สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประทันธิยาสิงคลาม รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ ขอต้อนรับทุกท่านสู่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี เรามีการดำเนินงานบนฐานแห่งวิสัยทัศน์ที่สำคัญคือ มุ่งพัฒนาองค์กร และผลิตบุคลากร ด้านการจัดการกีฬา นันทนาการและการท่องเที่ยว ให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสังคม สร้างความรู้ทางวิชาการ ควบคู่ไปกับการกีฬา พัฒนาคน พัฒนาการกีฬาชาติ ให้ก้าวไกลในระดับโลก
คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต บทบ.สาขาการบริหารจัดการกีฬา เป็นหลักสูตรปริญญาตรีทางวิชาการ 4 ปี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในการบูรณาการศาสตร์ทางด้านวิชาการ ทักษะวิชาชีพ และนวัตกรรมการบริหารจัดการกีฬาอย่างมีจริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมกีฬา อาชีพที่ประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษาได้แก่ นักพัฒนาการกีฬาในหน่วยงานของรัฐและเอกชน พนักงานธุรกิจเอกชนที่ประกอบการด้านการกีฬา นักธุรกิจด้านการกีฬา ผู้จัดและควบคุมการแข่งขันกีฬา เจ้าหน้าที่ศูนย์กีฬาและศูนย์สุขภาพ ผู้จัดการสมาคมและสโมสรกีฬาอาชีพ และนักวิชาการทางด้านการบริหารจัดการกีฬา อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรมีทั้งหมด 5 ท่านได้แก่ อาจารย์อภิวัฒน์ปัญญามี อาจารย์ดร.ไมตรีชัยมงคล อาจารย์ดร.กรทวัฒน์สกลคฤหเดช อาจารย์กันนิกาอินชนะ และอาจารย์อุทัยวรรณทองสุข หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สสบ.สาขาการท่องเที่ยวและนันทนาการ เป็นหลักสูตรปริญญาตรีทางวิชาการ 4 ปี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจท่องเที่ยว มีความสามารถเป็นผู้นำกิจกรรมนันทนาการ และมีทักษะด้านภาษาต่างประเทศตามวิชาชีพ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ อาชีพที่ประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษาได้แก่ มัคคุเทศก์และการบริการ พนักงานบริการสายการบิน ผู้นำนันทนาการทั้งในภาคเอกชนและภาคราชการ รับราชการด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการ รวมทั้งพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไป อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรมีทั้งหมด 6 ท่านได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภานุวัฒน์ ยาวสิริ อาจารย์นนทิชา เจษดาเมธีวี อาจารย์ทัดดาว นาควงศ์ อาจารย์วรพร ฉายกี่ อาจารย์ทักษินันท์ แก้วทิพยเนตร และอาจารย์อัญชนา พรหมปัน หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต บทม สาขาการบริหารจัดการกีฬาและนันทนาการ เป็นหลักสูตรปริญญาโท 2 ปี เน้นการทำวิทยานิพนธ์ มุ่งเน้นผลิตมหาบัณฑิตให้เป็นนักบริหารจัดการกีฬาและนันทนาการ เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมกีฬา บนพื้นฐานของความมีคุณธรรม และรับผิดชอบต่อสังคม อาชีพที่ประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษาได้แก่ ผู้บริหารของหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ เช่น การกีฬาแห่งประเทศไทย กรมพละศึกษา สมาคมกีฬา เป็นต้น ผู้จัดการในหน่วยงานภาคเอกชน เช่น ผู้จัดการสโมสรกีฬาอาชีพ ผู้จัดการฟิตเนสเซ็นเตอร์ ผู้จัดการนักกีฬา ผู้จัดการสวนสนุก สวนน้ำ เป็นต้น รวมทั้งเป็นนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมกีฬาและนันทนาการ อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรมีทั้งหมด 3 ท่านได้แก่ อาจารย์ดร.อัศวิน จันทรสะสม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปทันทิยา สิงคราม และอาจารย์ดร.ดิษฐชัย จันคุณา นอกจากนี้คณะศิลปศาสตร์ยังสนับสนุนให้นักศึกษาแสดงศักยภาพสูงสุดด้านการกีฬาอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างนักศึกษาที่มีผลงานโดดเด่นในระดับนานาชาติได้แก่ นายประสิทธิ์ พลูการ เหรียญทองกีฬายูโด ซีเกม 2019 และนางสาวชนาการมโนอิม นักกีฬาซอฟต์เทนนิสทีมชาติไทย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ เชี่ยวชาญวิชาชีพ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จนี้กับเรานะคะ